เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Home Sweet Home EP 2 นะฮะ หลังจากที่เรา ได้อ่านไดอารี่ของเจนเนาะแล้วก็เข้ามาในห้องใต้บันไดนะฮะเราก็มา warp อยู่ที่นี่เลย นะครับผมมาต่อกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ แล้วทำไมแบบพวกห้องประปา ห้องแบบมันต้องมี อะไรขวางทางอยู่ตลอดเลยวะ
เจน นั่นเจนเหรอ
ไม่ใช่มั้ง เสียงดังขนาดนี้
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกล
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกลจริงแต่ว่าขวาร้ายซ้ายดีเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีแล้วกันนะทางดูสะดวกกว่าฝั่งขวานะฮะ รู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลฮะ เนี่ยทำไมไม่ต้องมีอะไรแปลกๆมาวางไว้ใต้นี้เต็มไปหมดเลยวะ รูปผู้ชายโดนขีดตาออกรูปบ้านครามเวตาลมีแต่อะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็มีรูปนางรำนะฮะโอเคโอเคไปต่อไปต่อ เอ้ยห้องใต้บันได แต่ว่าใช้อะไรไม่ได้ข้างล่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมมันเปลี่ยนมูดเลยวะเนี่ยทำไมเป็นบ้านไทยเนี่ยแล้วทำไมข้างหลังมีประตูวะ มันควรจะเป็นหน้าต่างดิไม่ใช่ประตู เชี่ย ผมเริ่มร้อนๆแล้วนะ เฮ้ยปิดประตูให้ตัวเองด้วย เฮ้ยตรงนี้มีกระดาษอยู่ฮะ ไดอารี่ของเจนบอกเลยว่าไม่โอเคจริงๆครั้งนี้เรามั่นใจว่าเราหลับลึกมากๆแต่ทำไมเราถึงตื่นมาอยู่ในบ้านไม้เก่าๆแล้วเงาที่น่ากลัวข้างนอกนั้นมันคืออะไรกันอะเราไม่เคยเห็นเงาอะไรที่มันใหญ่โตขนาดนี้มาก่อนแต่ครั้งนี้เราหลุดออกมาจากฝันเองตื่นขึ้นมาในห้องของเราเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่เนี่ย ข้างหลังว่างว่างเปล่านะฮะ คือผมก็ หมาหอนคือผมก็เอาจริงรูปพวกนี้มันดูน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยหมาหอนคุยอะไรเนี่ยเงียบปากดิ มันหอนเคี้ยอะไรนักหนาเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วเอ้ยห้องข้างล่าง เปิดไม่ได้นะฮะอาจจะต้องหากุญแจ ห้องนี้ อันนี้คืออะไรนี่กำแพงขีดเขียนด้วยชอล์กสามสีสื่อถึงอะไรบางอย่าง รูปถ่ายแก๊งซิ่ง ยโสธร เย็ดเควัยรุ่นยโสธรว่ะข้างหลังไม่มีอะไรเลยหมามันเป็นอะไรนักหนาวะเห่าจังเลยอะ เอ่ม สีขาวหนึ่ง ชมพูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งแปด หนึ่งแปดสาม เออนี่กูว่าแล้วไอสัตว์ คือว่ามันต้องหากุญแจมา183ใช่ไหม อ่าจริงด้วย กูนี่แม่งฉลาดเกิน เสียงเปิดน่ากลัวเกิน ที่ล้างเท้านะฮะ แล้วไฟอะไรสีชมพูลอยอยู่วะนั่นน่ะ กระสือ แน่ๆเลย เฮ้ย ห้องข้างๆ ห้องนี้แน่ๆเลย หมาหอนเฮียอะไรเนี่ย โอ้โห ตัวเฮียอะไรวะเมื่อกี้ตัวเฮียอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆ ตัวดำๆวิ่งตะกุยตะกาย
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธรได้รับรายงานล่าสุดจากผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองยโสธรถึงการวางแผนการจับกุมกลุ่มนักซิ่งรถจักรยานยนต์
อ้าว
ในเขตทางหลวงจังหวัดยโสธรโดยเบื้องต้นนั้นทางตำรวจรายงานว่าสามารถจับกุมนักซิ่งได้ไม่น้อยกว่า10 รายแต่ยังมีนักซิ่งบางส่วนที่ยังคงหลบหนีการจับกุมรวมถึงนายพิชัยมานะไพบูลย์ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ขโมยรถจักรยานยนต์และเป็นหัวโจกในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในครั้งนี้ด้วยโดยความคืบหน้าต่างๆจะรายงานให้ทราบต่อไปจบการรายงานข่าวศรีสุขพงษ์สวัสดิ์รายงาน
ปิดยังไงเนี่ยโอเค ก็คือไอ้แก๊งซิ่งเมื่อกี้นะที่เราดูภาพแบบแม่งโดนจับ โอ้ ที่แรกมันไม่มีไม่ใช่หรอ อืม สภาพสามสีพวงมาลัยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอืม เสาตกน้ำมันการสร้างบ้านในสมัยโบราณต้องใช้เสาไม้ขนาดใหญ่ในการทำเสาบ้านเมื่อมีการตกน้ำมันของเสาคนในสมัยนั้นจึงเชื่อว่าเสาตกน้ำมันคือเสาที่มีผีสางนางไม้อาศัยอยู่ตั้งแต่ต้นไม้นั้นยังไม่โค่นล้มหรือถูกตัดและหากมีการลบหลู่จะทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี ขอโทษนะครับถ้าผมอ่าน ปิดประตูทำเหี้ยอะไรเรา อยู่ไหน ถ้าผมอ่านแบบ ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะขอโทษด้วยจริงๆ ห้องนี้เปิดไม่ได้นะทุกคน ตัวนี้มีประตูอยู่นะ เฮ้ยกินเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยพวกตัวดำๆมันกินอะไรอยู่วะ ขอโทษนะผมไม่ค่อยกลัวผู้เชี่ยที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเจอจ้ำก็อาจจะกลัวก็ได้ อ้าวหายไปแล้ว กูจะกลับมาจะทวงทุกอย่างของกูคืน โอเคเด็กมูบอลทั้งหลาย อย่าเอาสีสเปรย์มาพ่นอย่างนี้ในบ้านของคนอื่นโอเคครับหนังสือพิมพ์ผมยังไม่ได้อ่านเลยนะ โอ้นี่ไง บ้านหลังนี้ใช่ไหมที่ออกข่าวเนี่ยจริงจริงตำรวจเข้ามาในบ้านหลังนี้นะฮะเพราะแม่งเหมือนกันเลย ลูกปล้นบ้านแม่ตัวเอง เหี้ยเหี้ย
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรเออเหี้ย เฮ้ย เหี้ยขอโทษทุกคนที่ผมแหกปากดังไปหน่อยผมตกใจจริงๆเมื่อกี้มือเหี้ยอะไรเขามาพังในบ้านวะ นิสัยเสียมากเลย เกือบตายเหี้ย <laughs> ตอนนี้มีประตูอยู่นี่ไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยโคตรซิ่ง เสื้อแวนว่ะ เครื่องอะไรเนี่ยครับ125ไม่มีความรู้มีล้อซิ่งเต็มไปหมดเลยฮะ รู้สึกเหมือนจะเจออะไรดีบางอย่างเลย โอเคครับปิดดีกว่า น่ากลัวเกิน อ้าว อ้าว เอ้ยเชี่ยวิ่งหาพ่อนะตามนั้นครับทุกคนเห็นเหมือนกัน มันอยู่ข้างบนแล้ว ถ้าใครเข้ามาจุดเทียนให้วันเนี้ย มันอยู่ข้างบนนะฮะทุกคนแต่มันทำอะไรเราไม่ได้ เครื่องปริ้นแฟลชใช่ไหม โอเคครับตรงนี้มีประตูอยู่แต่ว่าเปิดไม่ได้เครื่องปริ้นทำอะไรได้ไหมไม่ได้โอเคครับผม
ญาติโยมทั้งหลายจงฟังไว้ การที่เรากระทำไม่ดีต่อคนอื่น ต่อบุพการีก็ตาม ต่อเพื่อนฝูงก็ตาม ทำร้ายผู้มีพระคุณก็ตาม หรือแม้กระทั่ง ลักเล็กขโมยน้อย สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ชาวบ้าน พอตายไปก็ต้องเกิดเป็นสัมภเวสี เจ็บปวดทรมานแสนสาหัส แหวกว่ายวนเวียนไปตามกรรมที่เคยก่อ ไม่มีจบ มีสิ้น ญาติโยมทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินเสียงหวีดร้องยามกลางคืนมาบ้าง เพราะปากมันเองนั้นเล็กแหลม กินก็ไม่ได้ ดื่มก็ไม่ได้ หิวโหยวนเวียนทรมานทรกรรมอยู่เรื่อยไป ดังนั้นเนี่ยอย่าริทำบาปทำกรรมกับใคร เพราะไม่อย่างนั้นตายไปก็จะไปวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ ดังที่กฎแห่งกรรมนั้นว่าไว้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
โอเคครับผมบ้านไม้เมื่อกี้เนาะก็คือประวัติเลยฮะก็ลูกน่าจะปล้นบ้านแม่ตัวเองนะแล้วก็พาพวกพ้องมาทำร้ายแม่ตัวเองด้วยนะฮะแม่ถูกส่งโรงพยาบาลแล้วก็เมื่อกี้ผีที่มาเอามือลอดมาตรงหน้าต่างก็อาจจะเป็นผีเปรตนะฮะเพราะแม่งทำร้ายอุปการีอะไรประมาณนี้มั้งตามที่หลวงพ่อเขาพูดเมื่อกี้นะมีทางขึ้นกับทางลงครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าผมควรขึ้นหรือลงดีนะเอาเป็นขึ้นแล้วกัน ชอบความสูง สวัสดีจ้านายจ๋า เฮ้ย โอ้ยอ้าว คิดว่ามันจะไม่เห็นเรา ผีเปรต fuck fuck ไม่เห็นกู แล้วทำไม frame rate drop อะเนี่ย มันจะตามเรามาไหม ไม่น่ามั้ง เสียงมาจากตรงนี้แต่ไม่มีอะไรโอ้ตรงนี้มีประตูอยู่นะฮะ เปิดไม่ได้โอเค ยังขึ้นกลับลงผมขึ้นดีกว่า เปิดไม่ได้นะเปิดไม่ได้ โอ้โห มองเห็นนะเปล่า อ้าวเหี้ยเห็นกูได้ไงอ่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อย่ามองมา จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ กูไม่น่ามาตรงนี้เลย ค่อยๆขยับไปนะเราไม่รีบ มีผีมาเกาะไอ้เชี่ย ไม่รีบครับผมเราไม่รีบนะ เดี๋ยวเราตายนะครับ โอเคยังไม่เห็น แต่อาจจะเห็นในอีกไม่ช้า ดู pattern มาก่อนนะ เหงื่อซกเลยกู อย่านะ โอเครอดแล้ว สักทีหนึ่ง เหี้ยอะไร อะไรประตู ชั้นสี่ มันหายไปแล้วนะครับทุกคนล็อกนะ ชั้นสามชั้นสามแผนผังคืออะไรครับเนี่ยมองไม่รู้เรื่องเลยวะ
เจน
เจน โอเคล็อกว่ะอันนี้อะไรฮะ ช่วงนี้ผมต้องเข้าออกชั้น3ช่วงดึกบ่อยๆถ้าไม่ได้เอากุญแจมาคืนผมจะใส่ไว้ในตู้เซฟห้องร้อยเวรนะครับรองสารวัตรบัญชา โอเคนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับสถานีตำรวจ กุญแจ สถานีตำรวจ 1F ชั้น1เหรอ ชั้น1นะฮะ กุญแจที่เราหยิบมาเมื่อกี้ แล้วเข้าไปทำมีเหี้ยอะไรข้างในอ่ะ อยู่เปล่าไม่อยู่แล้ว สงสารคนดูอะถ้ามีคนมาดูรู้ว่าเสียงมาจากตรงนี้เราก็ยังไปหามันอีกโอเคครับสถานีตำรวจรวดเร็วฉับไวรับใช้ประชาชน ห้องสอบสวนเด็ก รู้สึกว่า frame rate มันตกยังไงไม่รู้ฮะแล้วรู้สึกว่าห้องมันโปร่งเกินไปกระจกเต็มเลยน่าจะมีภัยอันตรายมาในไม่ช้าของกลาง อ๋อต้องหาอะไรมาพังแน่ๆห้องนี้นะห้องของกลางเราจำไว้ ห้องนี้ปิดไว้ ร้อยเวรแต่ทำไมสถานีตำรวจมันเละจังวะ เสียงอะไรเอ่ยเมื่อกี้ คำใบ้รหัสบางอย่าง 080109โอเค รู้ชะตารู้อนาคตเลขเด็ด <laughs> น้ำยา ตาจิ้งเหลนใช้แล้วสาวหลงใช้แล้วสาวรักใช้แล้วยิ่งใหญ่ใช้แล้วอึด เหรียญหลวงพ่อผี โอเคได้ละ แม่กูก็งงอยู่ตั้งนานโอเคเราก็ไปเปิดชั้น3กันครับทุกคน ด้วย เฮีย ไปแล้วกูออมก็ได้ กูรู้แล้วแม่งทำไมถึงให้มาทางนี้ โอเคครับผมเพียงแค่นี้เราก็มีกุญแจใช้งานแล้ว เจนฉันมาแล้วนะ20 นาที
นั่นเจนใช่ไหม เจน
เจนวิ่งไปเลยฮะ คนผ่านไปใช่เจนหรือเปล่าต้องรีบตามไป แต่ไม่น่าทันนะ แต่เรื่องของเจน542013ทุกครั้งที่หัวและแนบหมอนเราก็ต้องหลุดเข้าไปในโลก แปลกๆที่ไม่รู้จักวนเวียนซ้ำไปซ้ำมายานอนหลับคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราหยุดฝันเรื่องพวกนี้ได้แล้วห้องใต้บันไดมีหนูอยู่ได้ยังไงทำไมเราถึงได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ทุกวันแกเจ้าหนูสุดซนยังคงเสียงดังอยู่แล้วก็แกได้เจอกาวดักหนูทั่วบ้านแน่นอน เจนเดินมาทางนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเธอขึ้นไปข้างล่าง ขึ้นไปข้างล่างขึ้นไปข้างบนหรือว่าลงไปข้างล่าง เสียงอะไรวะ ปูนนะฮะแล้วก็มีห้องต่อไป ประตูนี้เปิดได้เนาะ ผมขอไปสำรวจห้องปูนนั้นก่อน เอ๊ะอันนี้คือ เศษรูปถ่ายปริศนานะ เฮ้ยน่าจะ เหี้ย เหี้ยพ่อตาย แม่เยส เงี้ย
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธรรายงานข่าวการไล่ล่าจับกุมล่าสุดของนายพิชัยมานะไพบูลย์ ผู้ต้องหาในคดีลักรถจักรยานยนต์ซึ่งล่าสุดนั้นนายพิชัยได้ขับขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนกับท้ายรถบรรทุก6ล้อที่ขนเหล็กเส้นจนเป็นเหตุทำให้เหล็กเสียบทะลุตาซ้ายเสียชีวิตคาที่โดยเบื้องต้นทางตำรวจได้เก็บรวบรวมหลักฐานอื่นๆในตัวของนายพิชัยเพื่อขยายผลการจับกุมกลุ่มแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ต่อไปทั้งนี้ยังมีนักซิ่งบางส่วนที่ยังคงหลบหนีอยู่หากผู้ใดมีเบาะแสสามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ 06608 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงจบการรายงานข่าวศรีสุขพงษ์สวัสดิ์รายงาน
เสียงที่อะไรวะ โอเคเพียงเท่านี้เราก็เดินไปได้แล้วโอเคผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกัน EP หน้า let's go.
Can make me move. You can make me move. Can make me.